สวัสดีครับนักเรียนได้ยินเสียงครูชัดเจนไหมครับ ถ้าชัดเจนแล้วกดใจให้ครูหน่อยครับ กดใจให้ครูหน่อยครับ วันนี้มาครบนะครับโอเค วันนี้มาครบนะครับมาครบแล้วนะครับครูจะมาเริ่ม ทบทวนความรู้เรื่องเดิมกันเลยนะครับ ครูขอแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นสไลด์ไหมครับ
เห็นค่ะ
โอเค วันนี้นะครับครูจะได้มาสอนเรื่องการคูณจำนวนเต็มนะครับกรณีจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบนะครับ วันนี้นะครับครูจะมาทบทวนความรู้เรื่องที่ผ่านเรื่องที่คาบที่แล้วนะครับ ครูจะการคูณจำนวนเต็มนะครับมาสรุปดังนี้นะครับการคูณจำนวนเต็มบวกคูณกับจำนวนเต็มบวกได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ การคูณจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มบวกได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มลบนะครับการคูณจำนวนเต็ม บวกคูณกับจำนวนเต็มลบได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มลบนะครับแล้วถามว่าถ้าจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบจะได้ผลลัพธ์เป็นอะไรครับ
บวกบวกค่ะ
ถูกต้องนะครับ คาดเรามาทบทวนความรู้นะครับวันนี้นะครับครูจะมาทบทวนเรื่องการคูณจำนวนเต็มบวกคูณกับจำนวนเต็มลบนะครับตัวอย่างนะครับ5คูณลบ4นะครับเท่ากับลบ20นะครับ นักเรียนช่วยกันเติมคำตอบหน่อยนะครับใครรู้แล้วบอกครูเลยครับ2คูณลบ4 เท่ากับลบ8นะครับ
-8 -6ค่ะ
ลบ6อะไรอีกครับ
-4ค่ะ แล้วก็-2ค่ะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องเลยนะครับ เราจะมาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ วันนี้นะครับครู ยกตัวอย่างการคูณจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกนะครับโดยการเขียนในรูปแบบการบวกซึ่งอาศัยความรู้พื้นฐานการคูณจำนวนเต็มบวกนะครับโจทย์ก็มีอยู่ว่า3คูณ4นะครับครูจะใช้เส้นจำนวนนะครับในการคูณนะครับในการครูจะเริ่มจาก0นะครับก็คือไป4ครั้งนับไปอีกเป็น4ครั้งนะครับเริ่มเลยนะครับ1 2 3นะครับแสดงว่านะครับ3คูณ4เท่ากับ4บวก4บวก4เท่ากับ12แล้ว3คูณ4เท่ากับ4คูณ3ไหมครับ
9ค่ะ
โอเคมาจากการสมบัติสลับที่การคูณนะครับ ครูยกตัวอย่างนะครับแล้ว3คูณลบ3คูณลบ4เท่ากับ12นักเรียนรู้ไหมครับว่าทำไมเท่ากับ12ครับถ้าไม่รู้นะครับมาฟังครูอธิบายกันเลยนะครับครู จะเริ่มจากสมบัติการบวกจำนวนเต็มนะครับ ครูจะเริ่มเลยนะครับลบ4บวก4เท่ากับ0นักเรียนจะเริ่มตรงที่ลบ3บวก3เท่ากับ0ก็ได้นะครับ แล้วครูจะเอานะครับลบ3นะครับ คูณทั้งสองสมการเลยนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับลบ3บวก4นะครับเท่ากับ0ครูจะขั้นต่อไปนะครับครูจะเอาลบ3คูณเข้านะครับ คูณเข้านะครับก็จะเป็นลบ3คูณกับลบ4วงเล็บบวกกับลบ3คูณกับ4ข้างหลังเท่ากับ0นะครับข้างหน้าครูเขียนเหมือนเดิมลบ3ลบ4ข้างหลังครูคูณกันแล้วได้ลบ12เท่ากับ0นะครับแล้วครูจะนำ จำนวนตรงกันข้ามที่บวกกันแล้วเท่ากับ0นะครับก็คือบวก12นะครับ ลบ3ลบ4ลบ12บวก12บวกทั้งสองข้างเลยนะครับ0บวก12นะครับดังนั้นนะครับลบ3คูณลบ4เท่ากับ12เห็นไหมครับที่ครูถามตอนต้นๆว่าทำไมลบ3คูณลบ4เท่ากับ12นะครับนักเรียนยังงงกันอยู่ใช่ไหมครับ
งงค่ะ
โอเคครับแล้วมาดูอีก2ตัวอย่างนะครับ ครูจะเริ่มเมื่อกี้ครูเริ่มด้านตัวเลขด้านหลังเนาะตัวนี้ครูจะเริ่มตัวเลขด้านหน้าบ้างครูจะเริ่มลบ7บวก7นะครับเท่ากับ0ครูจะเอาลบ5ตัวนี้นะครับคูณทั้งสองข้างเลยนะครับลบ5คูณกับลบ7บวก7นะครับ เท่ากับลบ5คูณ0นะครับครูจะคูณเข้าไปในวงเล็บนะครับคือเป็นสมบัติการแจกแจงนะครับลบ5คูณกับลบ7บวกกับลบ5คูณกับ7นะครับเท่ากับข้างหลังเป็น0นะครับข้างหน้าครูเขียนเหมือนเดิมลบ5คูณลบ7 มีค่าเป็นลบนะครับลบ35นะครับเท่ากับ0ครูจะบวกจำนวนตรงกันข้ามนะครับของลบ35ก็คือ35นะครับโอเค ครูจะบวกนะครับครูบวกตรงนี้เลยนะครับก็ตรงนี้ก็จะมีค่าเป็น0นะครับอันนี้บวก35นะครับ สรุปว่าดังนั้นลบ7คูณกับลบ5เท่ากับ35นะครับ ตัวอย่างที่4ครับช่วยครูทำหน่อยนะครับ ครูเริ่มตรงไหนดีครับช่วยครูทำหน่อย
-9 บวก9ค่ะ
ลบ9บวก9เท่ากับ0ยังไงต่อครับช่วยครูหน่อยครับ เอาลบ 6คูณครับถูกต้องนัดอัศนีลบ6ลบ9บวก9แล้วก็จะเป็นลบ6คูณ0ยังไงต่อครับ
คูณลบ คูณลบ6เข้าค่ะทั้ง
ถูกต้องครับ ก็จะเป็นลบ9คูณลบ6บวกกับ
ในวงเล็บ
ลบ9ลบ6นะครับ คูณกับ9ข้างหลังเป็น0ตัวแรกครูเขียนเหมือนเดิมก็จะเป็นลบ9คูณลบ6ข้างหลังเป็นเท่าไหร่เอ่ยลบเท่าไหร่เอ่ยลบ54ถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
เท่ากับ0ครูจะบวกจำนวนตรงกันข้ามของลบ54คืออะไร คือบวก54เนาะทั้งสองข้างเนาะโอเค ดังนั้นบวกเข้าไปแล้วก็จะมีค่าเท่ากับ54ดังนั้นลบ9คูณลบ6เท่ากับ54นะครับ ครูมีข้อ สงสัยจะถามเหมือนเดิมเลยนะครับถ้าครูให้ a คูณลบ3คูณ b เท่ากับลบ18นักเรียนคิดว่า a b เป็นจำนวนใดได้บ้างครับ1 a เป็น2 b เป็น3ข้อ2 a เป็นลบ3 b เป็นลบ2ครับ
ทั้งสองข้อเลยค่ะ
เก่งมากเลยเพชรดา ครูจะมาสรุปให้ฟังนะครับจากตัวอย่างนะครับทำให้เราได้เห็นว่านะครับ a เป็นจำนวนตรงกันข้ามของ ลบ a นะครับแล้วลบ a นะครับเป็นจำนวนตรงข้ามของ a นะครับ และจำนวนตรงกันข้ามคือจำนวนที่บวกกันแล้วมีค่าเท่ากับ0นะครับ จำไว้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องค่าสมบูรณ์กันนะครับ ค่าสมบูรณ์นะครับของค่าสมบูรณ์ของจำนวนใดๆคือระยะทางที่จำนวนนั้นๆที่อยู่ห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวนไม่ว่าจะอยู่ทางซ้ายหรือทางขวานะครับ มีสัญลักษณ์การเขียนดังนี้นะครับนี่คือค่าสมบูรณ์นะครับตัวอย่างนะครับอันนี้ตัวอย่างของข้อนี้นะครับ ค่าสมบูรณ์ของ2อ่านว่าค่าสมบูรณ์ของ2ตัวนี้นะครับ ค่าสมบูรณ์ของ-2อ่านว่าค่าสมบูรณ์ของ-2ถ้าครูเขียนว่า ค่าสมบูรณ์ของ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ
ค่าสมบูรณ์ของ100หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ ครูจะมายกตัวอย่างค่าสมบูรณ์ของ2และกับ-2ให้นักเรียนดูนะครับ ครูจะเริ่มครูจะข้อนี้นะครับครูจะเป็นแอปค่าสมบูรณ์ของ2นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็คือครูจะให้จุดสีแดงๆไปอยู่ที่2นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วครูจะนับเริ่มจาก0ไปถึง2นะครับนักเรียนเข้าใจนะครับ นับ1นับ2ดังนั้นค่าสมบูรณ์ ของ2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ
สองค่ะ
สองค่ะ
ถูกต้องครับ ต่อไปนะครับเรามาดูที่ค่ะค่าสมบูรณ์ของ-2นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราจะเอา จุดสีเขียวไปไว้ตรงไหนดีครับ ตรง-2ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เก่งมาก แล้วต้องเริ่มนับจาก0ไปถึง-2ไปทางซ้ายหรือไปทางขวาครับ
ทางซ้ายค่ะ
ถูกต้องครับ1 2ดังนั้นค่าสมบูรณ์ของ-2มีค่าเท่ากับ2ครูจะถามนะครับว่า ค่าสมบูรณ์ของ2กับ-2มีความสัมพันธ์กันยัง ไงครับ
เท่ากันค่ะ
สองตัวเนี้ย เท่ากันเดี๋ยวครูจะลองยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างให้กับนักเรียนดูนะครับ ต่อมาครูจะยกตัวอย่างค่าสมบูรณ์ ของ6กับ-6นะครับ ตัวนี้นะครับครูก็ได้เขียนเส้นจำนวนรอนักเรียนไว้แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นค่าสมบูรณ์ของ6เอายังไงเอ่ยเอาจุดสีแดงมาไว้ตรงไหนนะตรงที่6ใช่ไหมครับ ตรงที่6นะ ครูจะเริ่มนับจาก0ไปถึง6นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ ดังนั้นค่าสมบูรณ์ของ6มีค่าเท่ากับ6นะครับ ต่อมาครับค่าสมบูรณ์ของลบ6เท่ากับ ครูจะเอาจุดสีเขียวไว้ตรงไหนครับช่วยครูหน่อยครับข้อนี้
-6 ค่ะ
ตั้งใจเรียนกันมากเลยนะครับ เริ่มนับจาก0ไปทางซ้ายหรือทางขวานะ
ทางขวาซ้ายค่ะ
ทางซ้ายนะครูจะเริ่มนับแล้วนะ1 2 3 4 5 6ดังนั้นค่าสมบูรณ์จะไม่ติดลบนะครับครูจะสรุปเรื่องค่าสมบูรณ์ให้ฟังนะครับค่าสมบูรณ์ของ a นะครับเท่ากับ a และค่าสมบูรณ์ของลบ a เท่ากับ a นะครับดังนั้นจะได้ว่าค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มใดๆจะมีค่าเป็นจำนวนเต็มบวกเสมอ ต่อมาจะมาดูตัวอย่างการคูณจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบกันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับวิธีทำ เดี๋ยวข้อนี้ครูจะทำให้ดูนะครับนักเรียนมีอะไรสงสัยถามได้นะครับ ครูเริ่มจากลบ2บวก2เท่ากับ0นะครับคือสมบัติการบวกจำนวนเต็มนะครับดังนั้นครูจะเอาลบ4คูณทั้งสองข้างนะครับ คูณทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นนะครับครูจะ เอาเลข4คูณเข้านะครับก็คือสมบัติการแจกแจงนะครับ ครูเขียนผิดเนาะครูขอโทษนะครับ ก็จะเป็นลบ4คูณลบ2บวกกับ ลบ4คูณกับ 2ข้างหลังมีค่าเท่ากับ0นะครับแล้วก็ ข้างหน้าครูเขียนเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นลบ4คูณลบ2ใส่วงเล็บใหญ่นะครับ ลบ4คูณลบ2ลบ4คูณ2เท่ากับ8ลบ8นะครับเครื่องหมายชนกันเป็นลบนะครับข้างหลังมีค่าเป็น0ดังนั้นครูจะบวกจำนวนตรงกันข้ามของลบ8ก็คือ8นะครับ ลบ4ลบ2ลบ8บวก8บวกจำนวนตรงกันข้ามเลยต้องบวกทั้งสองข้างเลยนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะตอบ ว่า ลบนะครับข้อตัวอย่างที่2เรามาทำด้วยกันเลยนะครับ มาช่วยครูหน่อยครับ เริ่มจากอะไรดีครับลบ3ไหมครับลบ3บวก3เท่ากับ0ได้เนาะ ลบ3บวก3เท่ากับ0ดังนั้นเอาลบ9คูณเข้าใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ลบ9คูณเข้านะครับ อย่าลืมใส่วงเล็บใหญ่ด้วยนะครับ เท่ากับลบ9คูณ
ศูนย์
0นะครับจากนั้นก็สมบัติการแจกแจงใช่ไหมครับคูณลบ9เข้าไปในวงเล็บนะครับ ก็จะได้เป็น r ลบ ครูเขียนผิดแล้ว ลบ9
ลบสาม
คูณกับ ลบ3บวกกับลบ9คูณกับ3ถูกต้องนะข้างหลังเป็น0ดังนั้นข้างหน้าครูเขียนเหมือนเดิมก็จะเป็นลบ9คูณกับลบ3ลบ และลบ27เนาะข้างหลัง ลบ27เท่ากับ0แล้วครูจะบวกจำนวนตรงกันข้ามของลบ27คือ27ใช่ไหม โอเค ครูสมมุติว่าครูบวกตรงนี้ไปแล้วนะครูบวกทั้งสองข้างแล้วนะครูจะสรุปได้ว่าลบ9ลบ3เท่ากับ27งงไหมบรรทัดนี้งงไหมครับ
ไม่งงค่ะ
ไม่งงค่ะ
โอเค
ไม่งงค่ะ
ครูจะเอา2ตัวอย่างนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับก็คือมีอยู่ว่า ข้อ1เนาะลบ4คูณกับลบ2เท่ากับ8ใช่ไหมแล้วลบ9คูณกับลบ3เท่ากับ27ก็จะสรุปได้ว่าจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบได้จำนวนเต็มบวกนะครับแล้ว ลบ4คูณลบ2เท่ากับ8มันเกิดจากอะไรครับ
ค่าสมบูรณ์ค่ะ
เดี๋ยวครูจะลองดูเนาะ ครูจะลองใส่ค่าสมบูรณ์ดูนะครับก็คือ ครูใส่สมบูรณ์ตรงข้อ1เนาะกับข้อ2เนาะข้อ1ก็จะเป็นลบ4ค่าสมบูรณ์ของลบ4ครูเขียนผิดแป๊บหนึ่งนะครับ ค่าสมบูรณ์ของลบ4คูณกับค่าสมบูรณ์ของลบ2ดึงออกมาน่าจะเป็น4ใช่ไหมที่ครูสรุปค่าสมบูรณ์เมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็น2 4คูณ2เท่ากับ8นี่คือข้อ1นะ ข้อ2นะครับ ค่าสมบูรณ์ของลบ9คูณกับค่าสมบูรณ์ของลบ3ดึงออกมาค่าสมบูรณ์ของลบ9ก็คือเป็น9ค่าสมบูรณ์ของลบ3ก็คือ3นะเท่ากับ27นะครับ ถึงครูจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าการคูณจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบได้อะไรนะครับการคูณจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบนะครับจะได้คำตอบเป็นจำนวนเต็มบวกที่มีค่าสมบูรณ์เท่ากับผลคูณของค่าสมบูรณ์ของ2จำนวนนั้นนะครับ นักเรียนมีอะไรสงสัยไหมครับ ก่อนที่จะหมดคาบนะครับ
ไม่มีค่ะ
ก่อนที่จะหมดคาบนะครับครูจะให้นักเรียนทำใบงานเป็นการบ้านนะครับเพื่อทบทวนความรู้ที่เราเรียนมาในคาบนี้นะครับขอให้นักเรียนทำแล้วก็ส่งครูในคาบหน้าเดี๋ยวครูจะ assignment ในทีมไปนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรสงสัยแล้วพบกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายแล้วเจอกันคาบหน้านะครับ